บ้านมาทำไมครับไข่หวาน หา คนเก่งของแม่ขึ้นบ้านมาทำไมอะครับ ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม หาจะไม่เอ็กให้แม่ฟังข้างบนบ้านเหรอลูก ไหน ขึ้นมาทำไมอะครับ จะขึ้นมาเอ็กบนบ้านให้แม่ฟังเหรอครับ อันไหนคนเก่งอ่ะเอ็กเลยเอ็กเลย มา มีดีอย่างเดียวแหละ มีเอ็กให้แม่ฟังอ่ะอย่างเดียวอ่ะใช่ไหมลูกทำอะไรได้อีก อ่ะหนูมีความสามารถอะไรอีกครับ แสดงมันออกมาเลยลูก หนูมีอย่างเดียวเนาะ หนูเอ็กเอ็กเป็นใช่ไหมลูก อ่ะหนูเป็นไก่หนูก็ต้องเอ็กเอ็กเป็นสิใช่ไหมครับ ฟังแม่หนูฟังแม่อยู่เหรอลูก ไหนเอ็กทีหนึ่งเอ็กทีหนึ่งรูปหล่อของแม่ เอ็กเอ็ก เร็ว อ่ะเร็ว เก่งอยู่อย่างเดียวก็ทำแบบนี้ลูกอ่ะเอ็กเลยครับ เก่งอยู่ตรงที่เอ็กเอ็กเป็นเนี่ยเนาะอ่ะเร็วครับอ่ะคนเก่ง โอ้ยคนเก่งของแม่เร็วเร็วเร็วเอ็กเอ็กเลยแม่จะไปเลื่อนรถแล้วเร็วๆครับ เร็วแดดร้อนแล้วแม่จะไปเลื่อนรถแล้วเร็วๆเอ็กเอ็กครับคนเก่งของแม่ อ่ะแม่ให้เอ็กทีนึงเอ็กทีนึงแล้วก็นะเอ็กทีนึงแล้วแม่อุตส่าห์ให้ขึ้นบ้านมาแล้วไงก็ต้องทำให้แม่หน่อยสิครับ เนี่ยอย่าบอกนะว่าหนูเอ็กข้างล่างไปเยอะแล้ว <laughs> ข้างล่างกับข้างบนมันไม่เหมือนกันลูกพื้นที่ไม่เหมือนกันอันนี้พื้นที่บนบ้านก็ต้องเอ็กบนบ้านด้วยสิลูกอ่ะแล้วคนเก่ง เอ็กเอ็กโชว์ให้แม่หน่อยอ่ะคนเก่ง อันนั้นนั่นแน่อันแน่อันแน่อันแน่สะบัดขนอ่ะเร็วครับหนู ไม่เดินหนีแม่สิลูกเอ็กก่อนแม่ให้เอ็กทีหนึ่งเร็วๆคนเก่งฟังแม่อยู่ไหมครับเอ็กให้แม่ฟังทีหนึ่ง อ่ะแม่ช่วย เอ็กเอ็กให้แม่ฟังทีหนึ่งก่อนเร็วๆเร็วๆคนเก่ง อ่ะเด็กดีเด็กดีไข่หวานครับหันหน้ามาสิลูกไข่หวานชอบหันก้นให้แม่ ไม่ไป ต้องเอ็กทีหนึ่งก่อนแม่ถึงจะเอาข้าวให้มัมไง แล้วอุตส่าห์ขึ้นมาบนบ้านแล้วไง เอ็กเอ็กทีหนึ่งเอ็กเอ็ก ทีเดียวลูกทีเดียว เสียงมาด้วย เร็วเอาเสียงมาด้วยสิลูก เสียง เร็วๆเสียงออกมาลูก โอ้โหเก่งมากๆเลยต้องอย่างนี้สิลูกคนเก่งของแม่มาโอ้อุ้งอุ้งมาอุ้งอุ้งครับมาแม่อุ้งอุ้งก่อนให้แม่อุ้งอุ้งก่อนครับโอ้คนเก่งของแม่เนื้อคนเก่งของแม่ รูปหล่อของแม่น่ารักที่สุดเลยไข่หวานคนเก่งของแม่ รักแม่ใช่ไหมลูกลูกรักแม่ใช่ไหมอาจจะแถมให้แม่สิท่าทาง อ่ะแถมมา เอ็กที่สองใช่ไหมลูก เอ็กที่สองใช่ไหมครับ อ่ะเอ็กที่สองครับ เดี๋ยว โอ้โห <laughs> แล้วจะมีเอ็กที่สามเหรอลูกจะมีเอ็กที่สามด้วยใช่ไหมแม่รู้ว่าหนูชอบเอ็กให้แม่ไม่ต่ำกว่า3 ครั้งใช่ไหมครับ อ่ะครั้งที่3ก็จัดไปเลยลูกเร็วๆแม่จะปิดคลิปแล้ว อ่ะรูปหล่อของแม่ อันน่าเก่งที่สุดเลยลูก โอ้โห ลูกแม่น่ารักที่สุดเลยแบบนี้ไม่รักไม่ได้ยังไง ไม่รักจะไงไหวแล้วนะลูกเนาะ ไม่รักไปไหนอะลูก เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ครับ มามา เอาจะมีแถมอีกนี่ ดูท่าทาง ไหนดูสิ ไหนดูสิ จะมีครั้งที่สี่แน่ๆเลย แม่รู้ แม่รู้อาการ ใช่ไหมครับ ครั้งที่สี่ด้วยใช่ไหมครับ เหมือนจะ โอ้โห มันจริงๆด้วย มันใช่จะเหมือนจะ แล้วจะมีห้าไหมล่ะลูก โอ้โห จะมีห้าไหมล่ะครับ คนเก่งของแม่ ไข่หวานครับ จะมีห้าไหมเร็วๆ ถ้ามีห้าแม่จะรอ ไข่หวานครับ ไข่หวานจะมีห้าไหมลูก จะมีเอ็กครั้งที่ห้าไหมครับ คนเก่ง หวานครับ จะมีครั้งที่ห้าไหมลูก มีเอ็กครั้งที่ห้าไหม ถ้ามีแม่รอนะ ครั้งที่ห้าก็มาได้เลยลูก ครั้งที่ห้าเอ็กมาได้เลยลูก แม่รอ โอ้โห ยอดเยี่ยมที่สุดในปฐพีเลยลูกแม่ เก่งที่สุดเลย ตบมือรัวๆ ไข่หวานเก่งมากๆเลย ใช่ไหมลูก โอ้โห เดี๋ยวแม่เอารางวัลให้นะ เดี๋ยวเดินไปเอารางวัลละ คือจะเอาข้าวใส่ชามมาให้เขาบนบ้านนี่นะคะ เขาจะขึ้นมากินของเขาเอง อู้ย นี่พี่กับน้องกาแฟแอบกินเกลี้ยงเลย เดี๋ยวแม่ใส่ให้ใหม่ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ แม่ใส่ให้ครับ โอ้โห ให้รางวัลคนเก่ง คนเก่งแบบนี้ก็ต้องมีรางวัลให้อยู่แล้วเนาะ โห เก่งมากจ้า หนูเก่ง แม่รู้ แม่รู้หนูเก่งลูก หนูเก่งที่สุดเลย ไข่หวานของแม่ รูปหล่อของแม่เนาะ เก่งที่สุดเลย ไม่รักได้ยังไงใช่ไหมลูก ไม่รักไข่หวานแล้วจะไปรักใครเนาะลูกเนาะ ไข่หวานคนเก่งของแม่ เก่งที่สุดแล้ว ยอดเยี่ยมนะลูกนะ เอา เก่ง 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 เก่งมาก